ปลูกผมด้วยเซลล์คุณเอง ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องผ่าตัด ไม่เสี่ยงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มผมจริง ผมแน่น ดกหนา เป็นธรรมชาติ พิสูจน์ผลลัพธ์ด้วย Your Cell Hair Micro Transplant Plus เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวที่ Nida Esth' เท่านั้น พร้อมได้รับการจัดอันดับให้เป็น คลินิกปลูกผมที่เห็นผลที่สุดแห่งปี 2021 จาก World Wide Web 168asiatop10.com กว่า 1,000 เคส ประทับใจในผลลัพธ์การรักษาจนต้องบอกต่อ โดยคุณหมอปิยะศัลยแพทย์ตกแต่งรับรองวุฒิบัตรจากแพทยสภา ผู้มีประสบการณ์มากว่า 22 ปี มั่นใจเปรียบเทียบความหนาแน่นของเส้นผมเพิ่มขึ้นชัดเจนกว่า 2 เท่า ต่อ 1 ตารางเซนติเมตร สัมผัสประสบการณ์ปลูกผมด้วยเซลล์คุณเองด้วย Your Cell Hair Micro Transplant Plus ได้ที่ Nida Esth' Medical Center Beauty with Safety through Innovation สยามสแควร์ ซอย 9 ปรึกษาปัญหาเส้นผมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ที่ โทร 02 252 2121 หรือ Line Official Account @nida_esth.